สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Honda Brio นะครับเราจะมาสอนวิธีการติดกล้องบันทึกหน้าแบบเข้าฟิวส์แทปนะครับกบสายนะ ผมมีกล้องตัวนี้ติดให้ลูกค้านะครับ นี่ ไม่มีหน้าจอนะดูผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ชุดสายไฟที่เขาให้มาเป็นแบบนี้ มันจะเป็นชุดสายไฟ 24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยเขาจะมีสาย 3 เส้น จะมีสายไฟ 12 โวลต์เส้นหนึ่งนะครับสาย AC เส้นหนึ่งแล้วก็สายกาวนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาไฟก่อนเดี๋ยวผมจะมาชี้เป้าให้ดูนะมาก่อนจะมาหาไฟมาดูนี่ก่อนวิธีการแกะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ แล้วเดี๋ยวผมหาเสร็จเดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูเราจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ของฟิวอยู่ในนี้นะ คำดูไม่มีอะไร งี้จับแล้วดึงครับ ออกมาแล้ว นี่ชุดฟิวอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ชุดฟิวอยู่ตรงนี้ ยกชุดเลยเดี๋ยวผมหาไฟแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมบอกนะว่าเราจะเข้าตรงไหนนะผมรื้อออกมาเจอแล้วนะว่าชุดไหนเป็นไฟตรงชุดไหนเป็นไฟบิดกุญแจนะปัญหาคือเราไม่รู้มันคือฟิวอะไรนะ คู่มือนี่ มีประโยชน์ก็ตอนนี้ครับเขาเปิดดูนะครับว่า ฟิวอยู่ไหนเดี๋ยวเราดูนะการบำรุงรักษาเห็นไหม นี่เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดฟิวหน้า235 235นี่เลยมันเหมือนหนังสือมันล็อกไว้เลยเนี่ย อันนี้คือกล่องฟิวในห้องโดยสารนะครับมีฝั่งซ้ายเนี่ยที่เราจะใช้ผมเห็นตัว15แอมป์มีอยู่3ตัวล่าง13 14กับ15นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะ13 Backup ECU ใช่ไหม แถวซ้าย ตัวแรกไฟหน้าขวา10แอมป์ด้านบน ตัวแรกตรงนี้ไฟหน้าขวา10แอมป์ด้านบนนะครับมันจะมีชุดนี้เนี่ย เดี๋ยวชุดนี้ที่จะเป็นไฟตรงเห็นไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไล่ดูแป๊บหนึ่งนะ ฟิวไฟตรงนะครับอันนี้ เบอร์10เท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลืม อันนี้มันไม่มีนะครับ คือข้างในชุดเขาไม่มีผมพยายามหาฟิวตัวที่มันจะไม่มีปัญหากับรถนะครับคือพูดง่ายถ้ามันขาด ถ้าฟิวตัวนี้ขาดรถต้องสตาร์ทได้นะ ตัวนี้ผมดูมาเบอร์12นะครับเป็นไฟตัดหมอกหน้านะครับเดิมแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจะไม่มีฟิวเห็นไหม ผมก็เลยมาใช้อันนี้แทนผมเลยมาใช้นี้เป็นไฟตรง ส่วนอีกอันหนึ่งผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัว20แอมป์ตัวนี้นะมันจะเป็นเขาบอกว่าเป็นฟิวอเนกประสงค์ก็คือฟิวไอตัวที่จุดบุหรี่เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ออกนะครับแล้วก็เอาของเราใส่เข้าไปแทนนะ เราหาตัวที่มันขาดแล้วไม่มีปัญหากับรถอย่างที่ผมบอกเนี่ยเอาตัวนี้ออก ถามว่า เดิม20แอมป์แล้วใช้15แอมป์เป็นไรไหมไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามันก็จะขาดไวหน่อยแค่นั้นเองโอเคอ่ะลองดูก่อน เบอร์อะไรนะเดี๋ยวขอดูทีนึงผมมาประจำอ่ะดึงออกแป๊บเดียวแล้วก็เสียบแล้วก็ลืม เบอร์16เบอร์16ตัวล่างเอาตัวแรกเบอร์16คือตัวแรกตัวบนสุดโอเคเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเดินสายนะครับจากตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้เข้ามาตรงนี้เลยก็ได้เห็นไหม เข้ามาตรงนี้แล้วเราก็รวบสายเดี๋ยวเราจะเดินสายแป๊บหนึ่งนะ เราลองก่อนนะ ลงกาวแล้วเรียบร้อย ดีกุญแจดังติ๊ดเลย เขาบอกให้เสียบการ์ดนะผมดับนะ โอเคเรากล้องใช้ได้แล้ว เราจะเดินสายนะครับ รถรุ่นนี้นะตรงนี้มันไม่มีขอบยางเห็นไหม มันต้องดันขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้มันไม่มีขอบปกติแล้วเราจะดันส่วนมากยางมันจะวิ่งลงมาถึงข้างล่างแต่อันนี้มันไม่มีนะครับมันครอบแล้วเวลาเราถอดยางเนี่ยมันต้องดึงออกมันต้องขึ้นมาตรงร่องตรงเนี้ย ดึงนะ เห็นไหม มันอยู่อย่างนี้เห็นไหมยกขึ้นพอยกขึ้นเสร็จแล้วมันโล่งอย่างเงี้ยเราส่งขึ้นมาตรงเนี้ยง่ายเราจะเห็นอยู่ นี่เห็นไหม ส่งขึ้นมานี้เลย ปั๊บแล้วก็เอาขึ้นมาเลย ทีนี้ตัวกล้องเดี๋ยวผมเสียบเมมก่อน โอเคนะแล้วก็อย่าลืมลอกอันนี้ออกนะครับ กล้องผมจะไว้ตรงนี้แต่ผมจะยังไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันมุมแค่ไหนเราไว้ตรงนี้เลยมันจะไม่เห็นเห็นไหม มันจะไม่ รถมันจะรู้สึกว่ามันไม่มีกล้องด้วย ตอนอยู่หลังกระจกเพราะฉะนั้นลากสายมารอตรงนี้ก่อน สาย นี่นะครับ ผมจะใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ไว้นี้ก่อน นะ เสาประตูแกะได้ เห็นไหม มือดึงก็หลุดแล้ว นี่ครับแล้วเราก็ซอดสายเข้าไปก่อน มือไปล้างก่อนนะครับก่อนทำนะเดี๋ยวรถเขาจะเลอะนะ แล้วก็ สายเข้ามานี้แล้วก็ตบเข้าไปปั๊บปั๊บ แล้วทีนี้เราก็ไล่ลงนะครับเอายางขอบประตูเนี่ยที่เราแกะเมื่อกี้เนี่ย หลุดหมดเลย <laughs> หลุดหมดเลย
มันดีหรือไม่ดีเนี่ยหลุดแบบเนี้ยฮะ แล้วต้อง
อ้าวใส่เข้าไปอ้าวดูดีๆไหนๆก็แกะแล้วนี่เห็นไหม มีเนื้อไม่มีเนื้อเห็นไหมไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อยางอันนี้หลบอยู่ข้างในนี่เสียบเข้าไปครับ นี่เสียบเข้าไป นะ นี่ลงมาเห็นไหมอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วอ่ะมันต้องอยู่ข้างในนิดนึง เพราะว่ามันปล่อยอย่างนี้ไม่สวย เขาต้องอยู่อย่างนี้นิดนึงเห็นไหม เนี่ยมันต้องรัดอยู่อย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรครับเราดูระยะตรงนี้ก่อนตรงนี้เป็นหลัก เก็บครับ หยิบมา อันนี้ส่งสายลงไปอันนี้ก็อย่างนี้ ปึ๊บ โอเค นะ เรียบร้อยตรงนี้สวยไหม นี่น่าจะอยู่อย่างนี้ ดูบานหลังนี่เป็นแบบนี้ไหมไปดูบานนู้นอะเดินไปเปิดบานนู้นดูดิมันเป็นแบบไหน มันต้องมันลอยนะครับฝั่งนู้นมันลอยอย่างนี้นะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้เหมือนกัน อ่ะตอนนี้เราเสร็จแล้วกล้องเดี๋ยวเราค่อยติดเราเก็บสายด้านล่างก่อนนะครับ นี่นะ cable tie นะครับรัด รวบขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็เอา cable tie รัดไว้ อันนี้เป็นกล่องนะครับกล่องที่จะทำให้ตัว กล้องเขาทำงาน 24 ชั่วโมงได้นะ เวลาที่เราดับเครื่อง ตัวกล้องเขาก็จะบันทึกเป็น time lapse นะครับเป็นภาพเร็วๆนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับนี่นะ ผมออนกุญแจก่อน ไม่รู้กล้องติดหรือยังไม่รู้ นะฮะ เราทำอย่างนี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวกล้องนะครับ กล้องเขาชื่อจะดูนี่ นะ ผม รหัส1 ถึง 90นะครับพอดีว่าไอ้เครื่องหนึ่ง iPhone อีกเครื่องหนึ่งผมต่อไปแล้วมันรหัสมันจะใช้มันจำรหัส เสร็จแล้ว เรามาที่แอปนะครับแอปชื่อ RoadCam นะ
แบบนะฟ้ามันเป็นเงาอะเบี่ยงเข้ามาหน่อยเออ
นี่แอปชื่อ RoadCam Would you like to find โอเค นะ Arrow when use app นะ Add recording จริงๆแล้วชื่อกล้องมันจะขึ้นมาเลยนะ มาละ เห็นไหมครับ เราก็จะดูภาพ นี่นะ นี่ เห็นไหมเห็นภาพจากในกล้องเห็นไหม เนี่ยเราจะดูภาพผ่านตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเซตเพื่อที่จะติดกล้องนะ เพราะฉะนั้นเราจะทำงี้ก่อน ตั้งกล้องตั้งจอไว้งี้ เห็นไหม ว้าวลวง นี่ นะ
ถือเอาไม่ได้หรอ
เราดูจองี้แล้วเราก็ เอากล้องติด กล้องเนี่ยขาเขาจะเลื่อนสไลด์ออกนะครับเพราะฉะนั้นด้านขวาต้องให้เหลือที่ให้กล้องเขาสไลด์ออกได้นะ ติดไว้ตรงนี้หน่อยเบี่ยงไปทางซ้ายหน่อยอย่าให้มันอยู่ตรงนี้เยอะเพราะว่าถ้าอยู่ช่วงเนี้ยกระจกอะเวลาถ้าเกิดเขาปรับกระจกมันจะไปโดนกล้องนะครับเห็นไหมให้มันอยู่แถวแถวกลางหน่อยไม่ต้องให้ตัวกล้องมันกลางก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็โอเคเนี่ยดูในภาพ เห็นไหม มุมนี้ก็โอเคอยู่เห็นไหม นะโอเค เราเช็ดกระจกนิดนึงครับ นะเช็ดกระจกนิดนึงเสร็จแล้ว ลอกกาว แล้วเดี๋ยวเราจะแปะเลย นี่แหละ ดูในจอนู้นอีกทีนะครับว่ากล้องมันโอเคไหมเอียงซ้ายเอียงขวาไหมนะ นี้ คือเอียงอะไม่ได้แต่ว่า ก้มเงยได้เพราะกล้องมันยังปรับก้มปรับเงยได้ โอเคนี้เรียบร้อยสายที่เหลือเนี่ยเหลือยาวไปหน่อยใช่ไหมยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ฮึบ ยัดเข้าไป โอเค เท่านี้เป็นเรียบร้อยครับที่เหลือเราก็เก็บงานด้านล่างส่วนตัวกล้องเนี่ย ถ้าติดครั้งแรกนะครับ ต้อง format card ด้วยนะ format อย่างนี้ กดที่เฟือง
ความลง
พอกดที่เฟืองเขาจะบอกว่า stop recording ครั้งแรกนะครับเราต้อง format card ด้วยเราเลือก format recorder แล้วก็โอเค เดี๋ยวมันจะบอก format complete โอเคเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับกล้องก็จะบันทึกปกติแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยเล่นเอา นะความชัด วิดีโอ resolution เราปรับไว้ที่ 1080 60p ก็ได้ครับให้มันสุดเลย แต่โคตรกินเลยนะไป60เฟรมเนี่ย จริง30เฟรมก็ดูรู้เรื่องนะแต่60เฟรมภาพมันจะ smooth กว่าถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรแนะนำเป็น30เฟรมนะครับแต่ถ้าต้องการเอาไฟล์วิดีโอออกมาทำคลิป YouTube นะเป็น60มันก็จะดีกว่า นะไมโครโฟน on cycle record time ก็คือ1รอบในการบันทึกกี่นาทีแนะนำให้ใช้1นาทีนะครับ image resolution อันนี้เป็นภาพถ่ายรูป ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ white balance นอกนั้นไม่มีอะไรครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กดออกครับ นี่ นะเรียบร้อย เก็บงานครับ